เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นางสาวอินดี้ ตอนอยากศัลยกรรม นางสาวอินดี้กับเพื่อนๆ กำลังใจจดใจจ่อกับการดูเพจ Insight ซึ่งเป็นเพจที่รวมเอาเรื่องชิคๆของวัยรุ่นมาคอยอัปเดตตลอดเวลา และเรื่องที่กำลังอยู่ในกระแสตอนนี้ก็คือ เจสซี่ ดาราสาววัยรุ่นที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเธอ ซึ่งเจสซี่เป็นสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่มีจุดเด่นคือผมบลอนด์และร่างเพรียว เก่งทั้งร้องทั้งเต้น ตอนนี้เธอก็คือดาราหมายเลขหนึ่งที่ไม่มีใครไม่รู้จัก พวกเธอ เจสซี่น่ะสวยจังเลยเนาะ ทำบุญมาด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้องทำยังไงนะ ถึงจะสวยเหมือนเธอบ้างอะเนาะ
ทุกคนก็มีตา หู จมูก ปากเหมือนเหมือนกัน แต่ทำไมเจสซี่ถึงได้สวยล้ำกว่าคนอื่นๆแบบนี้ล่ะ
เหมือนที่ไหนล่ะ พวกเธอดูดีๆสิ จมูกเจสซี่เขาโด่งขึ้นมาเป็นสันน่ะ ดูดิ ดูดิ เวลาแต่งหน้านะ ยิ่งสวยเข้าไปอีก ใครจะเหมือนพวกเรา ดูหายใจลำบาก
หมายความว่าถ้าเราจมูกโด่งก็จะสวยเหมือนเขาเหรอ
ก็ไม่รู้สินะ แต่คงจะสวยกว่านี้แหละ ก็ไม่เคยเห็นใครจมูกโด่งแล้วหน้าตาไม่ดีเลยนะ
อืม เสริมจมูกเหรอ แค่เสริมจมูกเองเหรอ
อินดี้ครุ่นคิดอยู่เงียบๆ เธอหยิบกระจกมาลองดันให้จมูกของตัวเองโด่งขึ้นเล็กน้อย แล้วก็พบว่ามันทำให้ใบหน้าของเธอดูดีมากกว่าเดิม แต่พอเอานิ้วออก จมูกก็กลับมาที่เดิม อินดี้ถอนหายใจด้วยความผิดหวัง นี่ ฉันก็เคยได้ยินมานะ ว่าดาราหลายคนน่ะก็ทำศัลยกรรมทำให้จมูกโด่งขึ้นนะ สวยถาวรเลย
ใช่ใช่ บางคนนะ ตอนเข้าวงการแรกๆอ่ะ ไม่ค่อยสวยเลย พอทำจมูกใหม่ปุ๊บ สวยมาก งานเข้ารัวๆ
เหล่าเด็กสาวคุยกันอย่างเพลิดเพลิน ไม่นานเสียงกริ่งหมดเวลาพักกลางวันก็ดังขึ้น พวกเธอจึงต้องแยกย้ายเข้าห้องเรียนและนั่งประจำที่ แต่อินดี้กลับนั่งเรียนอย่างใจลอย เอาแต่นึกภาพตัวเองจมูกโด่งแล้วสวยขึ้น และจะสามารถทำให้มีหนุ่มๆมาสนใจมากมาย เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเดินเข้าไปในห้องเรียน อินดี้ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นอุ้ม เพื่อนร่วมชั้นที่มีผ้าพันแผลแปะไว้ที่จมูก
นี่ อุ้ม ไปเสริมจมูกมาเหรอ โห กล้าจังเลย
แหม หยุดเรียนไปสองวัน แอบไปเสริมจมูกมาเหรอจ๊ะ
เสริมจมูกที่ไหนกันล่ะ อุบัติเหตุมือถือตกใส่หน้าต่างหาก คนอย่างฉันนะ สวยโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมอย่า ที่หยุดเรียนน่ะก็เพราะว่ามีธุระ โอเคปะ อุ้มตอบกลับด้วยความมั่นใจ อินดี้ยังสนใจเรื่องทำศัลยกรรมจมูก ดังนั้นเมื่อเลิกเรียนและกลับถึงบ้าน เธอจึงรีบค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมในอินเทอร์เน็ตทันที
โห มีคลีนิกเสริมจมูกเยอะจัง เลือกดูคลีนิกที่เราคุ้นชื่อดีกว่า
อินดี้ดูข้อมูลรายละเอียด รวมถึงรีวิวของผู้ที่เคยใช้บริการคลินิกชื่อดังแห่งนี้ แล้วก็รู้สึกพอใจ จึงตัดสินใจว่าจะเลือกใช้บริการเสริมจมูกของที่นี่ แต่ก็แอบตกใจเมื่อเห็นราคา
โห อะไรกันเนี่ย ค่าทำตั้งสามหมื่นเชียวเหรอ แพงจังเลย มีที่อื่นที่ถูกกว่านี้ไหมนะ
อินดี้เปลี่ยนใจและหาคลินิกเสริมจมูกที่ชื่อไม่ดังแต่ราคาถูกแทน ซึ่งรายชื่อของคลินิกเหล่านั้นก็มีมากมายจนตาลาย
เอ๊ะ ของถูกก็มีนี่นา มีตั้งหลายที่ด้วย ต้องดูรีวิวหน่อยแล้ว
อินดี้นั่งค้นข้อมูลอยู่นาน ท้ายที่สุดก็พบว่าคลินิกที่ไม่มีชื่อเสียงนั้นมีความเสี่ยงอย่างมาก รีวิวส่วนใหญ่ก็มาจากผู้ใช้บริการที่ไม่พอใจ เนื่องจากผลลัพธ์ที่ได้ไม่ตรงตามที่ต้องการ คลินิกไม่ดังราคาถูกก็จริง แต่ก็ต้องรับกับความเสี่ยงมากมาย บางรายที่เสริมจมูกแล้วเกิดผลข้างเคียงรุนแรง บางก็จมูกเน่า บางก็เกิดอาการแพ้อักเสบ บางเคสจมูกทะลุกันเลยทีเดียวคลินิกบางแห่งเป็นคลินิกเถื่อนด้วยซ้ำ ไม่มีใบอนุญาตทางการแพทย์ และเหตุผลสำคัญที่ทำให้อินดี้ไม่สามารถเข้ารับการทำศัลยกรรมได้นั้นก็คือ อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะทำได้ เพราะอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี คุณหมอจะไม่ทำศัลยกรรมให้นั่นเอง
น่ากลัวจัง เพื่อความสวย ไหนจะต้องเจ็บตัว ไหนจะต้องใช้เงินอีกตั้งเยอะ
เมื่อได้รู้ข้อมูลและราคาของการเสริมจมูกแล้ว อินดี้ก็ถอดใจ และเธอคิดว่าคงต้องรอจนกว่าจะเรียนจบ หรือทำงานเก็บเงิน แล้วค่อยคิดเรื่องนี้ใหม่อีกครั้ง
แต่ว่าต้องใช้เงินตั้งสามหมื่น
อินดี้หยิบสมุดบัญชีธนาคารมาดู ในนั้นมีเงินทั้งหมดแค่ สองพันห้าร้อย บาท เธอถอนหายใจยาวอย่างอัดอั้น
เฮ้ย จนจังเลยเรา อยากสวยนี่มันลำบากจริงๆ ต้องเจ็บตัว แถมยังต้องเสียเงินเยอะด้วย เขาถึงได้พูดกันนะว่า อยากจะสวยต้องลงทุนสินะ
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine?
Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers? Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers? Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers?
ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ